อันนี้โกโก้
ชาดำหวานน้อยถุงนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ แข็งไม่แข็ง
แล้วก็หวานปกติถุงนึงค่ะ
ได้ค่ะ แข็งไม่แข็งคะ
แข็งค่ะ
แข็งเลย เท่ากับปกติหนึ่งไม่ปกติหนึ่ง
ค่ะ
โอเค อันนี้โกโก้นะคะ ยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะคะ โกโก้ อันนี้ชาดำ เดี๋ยวพี่ทำปกติให้ก่อนนะ เดี๋ยวน้องจำสีหลอดเองนะ อันนี้ชาดำปกตินะคะ อันนี้ปกติน้องทำปกติหลอดเองได้เลยนะคะ อันนี้ปกติ น้องจำสีหลอดเอานะ อันนี้ปกติ อันนี้ปกตินะคะ อันนี้ไม่ปกติอยู่นี่นะคะ ไม่ปกติ อันนี้จะไม่ปกตินะคะ จะหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หวานห้าสิบไม่หวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้จะไม่หวาน อันนี้ ไม่ปกติค่ะน้องจำสีหลอดเอง ค่ะสองถุงห้าสิบบาทค่ะถุงละยี่ห้ายี่ห้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่แข็งนะคะ
ไม่แข็ง
ได้ค่ะ ไม่แข็งสองถุงเขียวแดงนะคะ เวลาทานอย่าลืมเขย่านะคะ